รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยไส้กรอก บี เค พี
ค่ะแอร์เมื่อวานนะดูเนี่ยซีรีส์ You Are Beautiful จางกึนซอกหล่อมากเลยอะแล้วหล่อไม่พอนะเล่นดีด้วยอะโอ๊ย
ไม่เอาของฉันขอนิชคุณค่ะ
กรี๊ด
โอ๊ย ไม่ของฉันพี่เรนน่ารักมากอ่ะ
คือเขาก็กล้ามสวยนะแบบกล้ามใหญ่
จางกึนซอกฉันก็น่ารักนะ
ไม่พี่เรนฉันน่ารักที่สุด
ๆนิชคุณล่ะแบบหน้ามาเลย
จางกึนซอก
no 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 พี่เรนเท่านั้นพี่เรน
อ่ะ
จางกึนซอกหล่อมาก
ฉันชอบเรนมากเลยอ่ะ
อยู่ในโฆษณาไหมล่ะน่ารักมากเลยอะ
ขอโทษนะครับ
อืม
คุณครับผมขอถามทางคุณหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะจะไปทางไหนล่ะคะ
คือว่าจะมีทางไหนไหมครับที่ผมจะได้เบอร์โทรของคุณนะครับ ผมชอบคุณจริงๆนะครับมาเป็นแฟนผมนะครับ
ถ้าคุณอยากได้เบอร์ฉันจริงๆนะคะมันก็ไม่ยากหรอกค่ะแค่คุณเนี่ยมีความกล้าหาญมากกว่านี้ค่ะ
ได้เลยครับแค่ความกล้าเพียงแค่คุณเป็นแฟนของผมต่อให้ผมนะครับ ต้องไปกระโดดตึกห้าสิบชั้น ผมก็ยอมครับ
โอ๊ย ไม่ต้องถึงกับกระโดดตึกห้าสิบชั้นหรอกค่ะ
ครับ
นี่ค่ะโทรศัพท์
เอาโทรศัพท์มาทำไมอะครับ
ก็แค่คุณน่ะโทรหาสามีฉันถ้าสามีฉันโอเคฉันก็โอเคค่ะ
อุ้ย
อุ๊ยฉันว่าคุณไม่ต้องโทรแล้วแหละค่ะเขามาแล้ว
กลับได้ยังที่รัก
กลับแล้วค่ะพี่เรน
โอ้โห นี่เหรอวะพี่เลน กูไม่ใช่หรอกน่าจะเป็นพี่เลนมากกว่ามั้ง
ก่อนบ่ายคลายเครียด สนับสนุนโดยซีมาครีม พฤกษาคลินิก
อ่ามากขอบใจมากนะคราวหน้าอย่าลืมมาอุกนะ <laughs> นั่งกองครับ มาตั้งแต่เช้า เจ๊อะไรเลยครับวังนี้
เท่าแก่งั้นขอน้ำชาที่หนึ่งกันแล้วกัน
เอาชาล่องชาเย็นครับ
ขอเป็นชาเย็นกันแล้วกันชาร้อนขี้เกียจเป่าอ่ะ
ไม่มีปัญหาครับที่นี่มีบริการเป่าให้
โอ้ไม่ต้องอ่ะเดี๋ยวข้าเป่าเองถ้าเจ้าเป่าเกรงว่าชามันจะบูดอ่ะ
สักครู่ครับ
ขอบใจมากเท่าแก่ อืมอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวข้าเรียน
เฮ้ย เดี๋ยวเว้ย เดินมากเขาเวียนหัว เฮ้ย
ช่างทั้งสองจะรับอะไรเลยครับ
ไม่กิน ผิดไหม
ไม่ผิดครับตามสบายครับ
เออไอผิว แกได้ข่าวอะไรมาบ้างวะ
เฮ้ยข่าวตอนนี้นะที่รู้มาล่าสุดเนี่ย หม่อมนวลเนี่ยได้ดูเรื่องราวขององค์หญิงเอยาวดีที่จะเสด็จมาแล้วละเว้ย
จริงเหรอวะ
เออ
เมืองหนึ่งซึ่งเคยเงียบลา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  เรียบร้อย ต่อ ไปนี้จะดังลอยไป ทั่ว ลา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  ต่อไปนี้จะดังพร้อยเอยไป ทั่ว สองนักฆ่าดักเจ้าหญิงลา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  หมายจับตัว เป็น เรื่องน่ากลัว อีกนานไป เอ่ยลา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  เป็นเรื่องน่ากลัวเอ่ยไป นไป
รู้ไหมมีการเตรียมการเช่นไรวะ
อืมเห็นว่ามีการเตรียมงานแบบใหญ่โตมโหฬารกันเลยทีเดียวนี่ขนาดที่ว่าจะเอาขึ้นเสลี่ยงแห่รอบเมืองกันเลยด้วย
อืมอย่างนี้ก็เท่ากับว่าเป็นเป้านิ่ง ทำให้จัดการได้ง่ายขึ้น
โอ้ยมันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกไม่ไพ่เพราะว่ารูปร่างหน้าตาของเจ้าหญิงเอยาวดีอะไรเนี่ยเราเองก็ยังไม่เคยเห็นนี่หว่าแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าใครคือเจ้าหญิงเอยาวดีเนี่ย
ไอ้โง่ใครก็ตามที่อยู่บนเสลี่ยงอ่ะ คนนั้นอ่ะคือเจ้าหญิงถูกไหม
ถูกต้อง
ข่าวที่ได้ มานั้น เป็นจริง เจ้าหญิง เอยาวดี ถูกหมาย ไอ้พวกนี้ ตามมา ฆ่าให้ตาย เอ๊ะนั่นใคร มาอีก เป็นกระบี่
อองดินเอ่ยเข้าแอบ แนบติด เข้าประชิดเหล่านักข่าว มันมาเสีย
เดี๋ยวมา แค่สอง ดูให้ดี ทำร้าย เอยาวดี อย่างมุ่ง ไม่
เฮ้ย แกใครอ่ะ
ข้าเป็นเอ่อองดินเป็นองครักษ์
อ๋อ องครักษ์เจ้าหญิง
อะไรอ่ะ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างที่เจ้าคิดนะคือข้าเนี่ยเป็นองครักษ์อยู่แถวนครนายกเลยธัญญะไปนิดนึง
เฮ้ยแล้วแกมายุ่งอะไรเนี่ยไป
ไป เขาว่าเหตุการณ์แปลกๆรู้แปลกๆไงไม่รู้ไปกันเถอะวะเฮ้ย
โถแกกราบคิดตังค์
เท่าไหร่วะแปะ
เอ่อสองอาครับ
เฮ้ย ไปเถอะ
ไม่กินอะไม่ผิดหรอกแต่ได้เงินยิ่งไม่ผิดใหญ่เลย
พวกสมิงสินทูรู้เรื่องซะแล้ว เจ้าหญิงกำลังตกอยู่ในอันตราย เราจะทำยังไงดีเนี่ย
จะตามจับไปถึงไห นวะเนี่ย
มาอยู่ตรงนี้ลูกพี่
ทางนู้นก็มาอีกแล้วเฮ้ยเอายังไงดีเอายังไงดี โอ้ไอ้เขียว
อยู่ไหนวะ
เฮ้ย ใช่เปล่าเนี่ยใช่เปล่า
เจอไหมวะ
ไม่เจอพี่
มันหนีไปได้ยังไงวะเจอไหม
ไม่เจอเฮ้ย
หนีได้ยังไงวะ
ข้าเองไปดักทางนู้น
เฮ้ย
อีกมุมหนึ่ง ก็มี
ไปหาดูทั่วไปแกไปทางนู้น
เหล่าแมงดา วิ่ง ทั่วตลาด
จะจับ อีนาง ผู้เป็นทาส ชื่อไม่วาดหนีออก นอกคือคา เฮ้ยเป็นยังไง ทางนั้น ฮะไอ้เขียว
เปล่าหรอกพี่ฉันหยุดเยี่ยว
ฮะ
ที่ขวดจ้า
เฮ้ย ทางโน้นล่ะ เป็นยังไง จงว่ามา
เจอแล้ว
เฮ้ย
ขี้หมา
ว้า
สี่ห้ากอง
โอ้ย มันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงวะฉันตามมันมาติดติด
ก่อนบ่ายคลายเครียด ก่อนบ่ายคลายเครียด สนับสนุนโดยกาแฟพลอยใสคอลลาเจน
มันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงวะฉันตามมันมาติดติดแกไม่เห็นเลย
ไม่เห็น
แล้วแก
ก็ไม่เจอเหมือนกันนะพี่
ข้าเองไปข้างหน้าทำไมเองไม่เห็น
อย่าว่าจะดักหน้าเลย ข้าเนี่ยไปปิดทางออกไปแล้วมันยังออกไปได้เลย
มันออกไปทางไหนวะ
มันไปออกทางเข้า
มันไม่น่าเป็นไปได้ข้าตามมันมาติดติดแต่ข้าคิดไว้ว่ามันคงจะต้องแอบอยู่แถวแถวนี้แน่นอนเลยเว้ย
อย่างนั้นเลยพี่
แต่เองไม่ต้องห่วงหรอกเว้ย คนอย่างข้าเนี่ยนะ จำคนแม่นเว้ย
เฮ้ยพี่ พี่รู้เหรอว่าหน้าตามันเป็นยังไงอะ
หน้าตามันน่ะเหรอ
พี่รู้เหรอ
ไม่รู้อะ
แล้วหัวเราะทำไมอะ
หัวเราะข่มขู่ไว้ก่อนเผื่อมันจะอยู่แถวนี้เว้ยเฮ้ยแต่สำหรับนางทาสคนเดียวเนี่ยนะ เหมือนข้ามีเซนส์อะไรบางอย่างนะเว้ย
เซนส์พี่
ถึงข้าจะไม่เคยเห็นหน้าแต่ข้าก็จำได้ เฮ้ย นี่ไง คงอีกนานนั่งพักผ่อนกันก่อน
ทีเดียวพอกู
อย่าทำอะไรกล้าเลยนะ
จะเป็นใคร
คือก็เป็นขอทาน
อย่าทำอะไรเจ้าเลยเหรอ
อย่าทำข้าเลย
เป็นไปไม่ได้หรอก ข้าตามหาเจ้ามานมนานเสียเวลาเวลาถึงขนาดนี้จะไม่ให้ข้าทำอะไรเจ้าเลยมันเป็นไปไม่ได้ ครานี้ล่ะ พี่เอาไปหนึ่งอัด
โอ้ยจังหวะพี่คมมาก โอ้โหเอ้ยแทนที่จะฆ่ามัน
ฆ่ามันเหรอจะบ้าหรือไงข้านี่ทั้งชีวิตนี่ทำบาปมาโดยตลอดวันนี้ข้าคิดอยากจะทำบุญบ้างเว้ยเพื่อชีวิตข้าเนี่ยมันจะมีอะไรดีขึ้นเว้ย
ยังไงพี่
อะเอ็งจำไม่ได้เหรอสมัยที่ข้าทำบาปข้าเนี่ยไปจับนางทาสมาเอาไปขายที่ซ่องขายไปขายมาจับไปกี่คนกี่คนมันก็หนีไปหมด
แล้วพี่ทำบุญเยอะไหม
ข้าทำเยอะเว้ยแต่ชีวิตข้ายังซวยอยู่
นั่นไงพี่ทำบุญมันก็ได้แต่ส่วนบุญไง
ใช่
พี่ลองทำบาปบ้างสิเผื่อมันจะได้บาป
เอ้ยพูดดีเว้ยไอ้ทุย พูดยังไงยังไงข้าเป็นคนบาปอยู่แล้วละวะ ไอ้ นาง จะรีบร้อนไปไหน จะรีบร้อนไปไหน
เปล่าจ้า
เธอไปขอทานอยู่ที่นี่นานแล้วเหรอ
เออ นานแล้วจ้า
ถามอะไรหน่อยได้ไหม
ได้จ้า
เห็นนางทาสวิ่งหัวซุกหัวซุนหลบมาทางนี้บ้างไหม
โอ้ยไม่เห็นใครสักคนเลยจ้า
มันจะเป็นไปได้ยังไงเอ็งบอกว่าเอ็งนั่งอยู่นี่ตั้งนานมันต้องเห็นสิว่า
เออคืออ๋อคือที่ข้าไม่เห็นเนี่ยเพราะว่าข้าเป็นขอทานตาบอด
นั่นไงพี่ ตาบอดแสดงว่ามันมองไม่เห็น
ตาบอดเนี่ย เฮ้ยไม่ได้มาเสียเวลาเวลากับเธอเลย อ่ะเอาเงินค่าคืนมาสองอัด
เฮ้ย เดี๋ยวสองอัดได้ไงเมื่อกี้ท่านให้มาอัดเดียว
เฮ้ย เฮ้ยอย่าเถียงข้าสิข้าให้ไปสองอัด
เออสองอัดที่ไหนนี่ไงอัดเดียว
เธอตาบอดเหรอ
จ้า
มองไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นจ้า
ไม่เห็นจริงๆอ่ะ
จ้า
ถ้าฉันทำแบบนี้ล่ะฮะ เฮ้ยพี่โอ้โห ทำไมมันหลบไวจังวะไหนแกบอกว่าตาบอด
ใช่
เออคือข้าสาบานได้ตาข้าบอดจริงๆแต่ว่าบอดแบบแล้วก็ปิดแล้วก็เปิด
บอดยังไงวะแล้วก็ปิดแล้วก็เปิด
คือบอดแบบบางทีก็เห็นบางทีก็ไม่เห็น เนี่ยเนี่ยเนี่ยตอนนี้ไม่เห็นแป๊บเดียวอ้าวเห็นอีกแล้ว
เฮ้ย อย่ามาตบตาข้าเลยเว้ย คนอย่างข้าเนี่ยนะ ถึงจะจำใครไม่ได้แต่ข้าจำชุดเองได้เว้ย
ไม่นะท่านข้าขอโทษ
ไม่ต้องหลบหน้าข้าแบบนี้
อยู่นี่ เอาแล้วท่านลงไปนั่งทำไมเรา
อ่ะถ้างั้นยืนคุยกันก็ได้
โอ้ยอย่าทำอะไรข้าเลย
คนอย่างข้า เอ็งนึกว่าข้าจับเอ็งไม่ได้เหรอ
เฮ้ย
เล่นเยอะฮะลูกเล่นนักหน้าอีนางทาสจับตัวขึ้นมา
ไม่ไม่นะไม่ไม่ปล่อยข้า
พามันไปส่งโรงศพให้ดี
ไม่นะปล่อยข้าข้าไม่ไปข้าไม่ไปปล่อยข้านะ
จับมาใกล้ๆ
เฮ้ยเฮ้ย
ขอตบปากสักทีนะวะ
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้บีบมีบีบด้วยเย้
ไว้บ้า อีตอนซ้อมไม่มีแบบนี้นี่หว่า
เอาก็ต้องมีซิกแพคกันบ้าง
โอ้ย
เจ้าเป็นใคร
เนี่ยจะมาทำร้ายผู้หญิงกลางตลาดอย่างเงี้ยมันไม่มากไปหน่อยเหรอไอ้หัวรถ
เฮ้ยเอ็งดีกว่ารู้ว่าถ้าเอ็งอยากเจ็บตัวแล้วก็เดี๋ยวพวกข้าจัดให้เว้ย
เอาไปเลยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาเลยเอาเลย
เฮ้ย เอาไป ไป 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 อย่าไปเอามาเลย ไปไปโอ้ยพวกนี้มัน
ปลอดภัยแล้วหนีดีกว่า
ไอ้ เออนี่แม่นางอ้าวเฮ้ยไปไหนวะ เอ้าแม่นาง หนีไปไหนอะ
อ้าวท่านนาย ข้านาชาว่ายังไม่ได้จ่ายเลยอย่างนี้
เคราะห์ดี ไป จึงแคล้วคลาด
เกือบจะ ชะตาขาด ไอ้กระลอง
โอ้ย
จะตาใคร บอกให้ชัวร์
โอ้ย
น้อง
ตาพี่
จะตาน้อง
ขาดหมดเลยอ่ะ